สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องกาย
ตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ
อ่า อ่าทำอะไรอยู่คะ
เรากำลังมาเช็คอินค่ะ คืนนี้เนี่ยเราพักกันที่
อ๋อนอนที่ไหนคะ
Mandarin Orchard Hotel
โอ้โรงแรมดัง
ต้องบอกว่าโรงแรมนี้นะ มีจุดเด่นที่ดีมาก
อ่า
ๆ เลยคือเรื่องทำเลค่ะ เพราะว่าอยู่บนแบบใจกลางสิงคโปร์เลยบนถนนสายช้อปปิ้งนะคะเป็นแบบว่า
ทำเลเหรอคะ โอ อ๋อถนนออชาร์ดใครๆก็รู้ว่าเป็นถนนถนนช้อปปิ้งสายดัง
ใช่ ใช่ไม่ว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็คือเป็นแหล่งช้อปปิ้งแหล่งของกินที่เยอะแยะอลังการมาก ๆเลย
อ๋อแสดงว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาช้อปปิ้งหรือใครอยากจะมา
ใช่
เอ่อเดินเล่นหรือกินข้าวหรืออะไรเนี่ย
ใช่แล้ว
พักที่นี่ก็คือทำเลดีสุดยอดมาก
สะดวกสบายมากเพราะว่าอยู่ใกล้รถไฟฟ้าแค่แบบว่านิดเดียวเอง
อ่า อ๋อโอเค
อะไร
โอ้ยโอ้ย อ่าเป็นไงคะถึงห้องแล้วนะ
ถึงห้องแล้ว
กรี๊ดเลยมาถึงก็กรี๊ดเลยอ่าไปสำรวจห้องนะอ๋อ ห้องสำรวจห้องอ่ะโอ้เป็นไงคะ
กินด้วย
เออกินกล้วย <laughs> ถึงก็กินกล้วยเลยค่ะเออเป็นไงมามะ
ห้องโอเคนะ
ฮะ
สะอาดสะอ้านแล้วก็ดู
เอาสะอาดสะอาดแล้วก็กว้างดีนะคะ
เรียบหรูดีค่ะ
อืมอ่า
มา
สอนกล้วย
มีอะไรบ้างนี่วันนี้เรามีเตียงเสริมด้วยนะคะ
ใช่
เออใครจะนอนเตียงเสริมล่ะคะเนี่ย
เจ๊ไม่นอนไม่นอนกายนี่แหละ
ถ้าถ้าเกดไม่นอนเตียงเสริมเกดต้องนอนข้างกายเพราะกายต้องนอนตรงกลาง
<laughs> อ่าใครจะนอนยังไงคะฮะ อ้าวเครียดค่ะอุ้ยมาถึงอันนี้อะไรคะกินกล้วยกันก่อนเลยเหรอฮะ
บอกว่าอันนี้เนี่ย
อ่า วิวสวยมากนะคะ
วิวสวยโอ้โห
เห็นมารีนาเบย์นะคะเห็นไกลๆไหมคะ
โอ้ใช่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 ที่เป็นเรืออยู่บนตึกอะ
เอ อ กายดูสิมีเรืออยู่บนตึกได้ไงอะ
ตายแล้วแล้วป้าบอกว่าจะเดินไปเดินไม่ไหวอะเนี่ย
ฮะ เออเดินไม่ได้หรอกอืมไกลมากอ่า
เออ
ไหน
ไกลมาก
เออ
ไหน
กล้วยอร่อยไหมครับ กล้วยอร่อยไหมครับ
ยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินเลย <laughs> อ่าตรงนี้ก็มีโต๊ะทำงานนะ
ใช่
แล้วเขาก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆด้วยไม่รู้อะไรอ่ะเออมีอันนี้เป็นเขาเรียกว่า
อะไรอะ
welcome food
คอม welcome food
อืมเนาะอ่า
อืมมาไอใส่หน้าทำไมอ่ะเห่าเห่าใหญ่
อ่าอ่าอ่าใส่หน้าโอ้ย เอาเอาเอา
ว้าว ช็อกโกแลต
โอ้โหโหอะไรคะอะไรคะ
เกถึงกับวางกล้วย
โอ้ยวางกล้วยกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆให้ป๊าป๊าถ่ายรูปดูก่อน
<laughs> ใจเย็นใจเย็น อ่า อ๋อเป็นไงมีอะไรคะ
โอ้โห
โอ้อ่ะกินเลยค่ะกินเลยค่ะ
อ่าอ่าอ่ากิน
ยังไงคะอ๋ออ่าแกะกล้วยให้เด็กๆก่อนนะฮะอ่าที่สำคัญนะมีอะไรอย่างที่เก๋กูดสไลเดอร์รู้ไหม
อ๋อมีเนี่ยเหรอ
มีมือถืออันนี้นะเขาบอกว่าอะไรรู้เปล่าตามที่เขาพูดไว้เนี่ยคือมือถือเครื่องเนี้ยเขาเรียกว่า Handy Handy เนี่ยเขาบอกว่าโทรโทร unlimit เลยนะ local and international call แล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตได้ไม่จำกัดด้วย
เหรอ อืม จริง
เออนี่ไงเนี่ยตรงเนี้ยเราก็ใช้ได้หมด
อ๋อได้เลยงั้นพรุ่งนี้เราพกไปเลยเราเรา
อะไรมาเกิดอะไรขึ้นอะไรไม่
เรานัดเพื่อน <laughs> กี่กล้วยจะคว่ำ
กล้วยอ๋อกล้วยจะคว่ำไหมฮะอะไรไงนะอันนี้นี่อย่างงี้ไง
พรุ่งนี้เราก็พกไปได้เลยดิเพราะเรานัดเพื่อนไว้
เนี่ย ใช่ใช่เราก็สามารถโทรได้เลยนะคะ
อืม
เออเดี๋ยวบินมาเก็บตังค์เปล่าไม่รู้
สรุปชาร์จเข้าห้อง
แต่เขาบอกว่าฟรีค่ะฟรีค่ะ
อ๋อเหรอโอ้ยดีงาม
อ่าอ่ะพาไปดูห้องน้ำเลยสิคะโอ้มัวแต่ยุ่งกินกล้วยอยู่เนี่ยค่ะลอยไหมครับ
เออแต่ว่าเตียงกว้างมากเลยเนี่ย
ลอยไหม อะไรนะหมาม้าขออีกที
กว้าง
อ๋อเตียงกว้างใช่ไหมคะโอ
นี่มันหกฟุตห้รือเปล่าเหมือนเจ็ดเลย
ใช่ใช่ใหญ่กว่าปกตินะคะ
ใช่
อืม
ดูเกสเต้น
อะไรคะโอ้โหโอ้โห
โอ
นี่มันรายการเลยคะเนี่ยอ่าอ่าต่อไปจะพาไปดู
้ ห้องน้ำว้าว
ห้องน้ำนะฮะ
เสียดายไม่มีอ่างแช่ตัว
โอ้ยอาจจะตัวแต่ว่า
กับที่นอน
เป็นไงคะ
กายเลย
ยังไงคะระวังโป๊นะคะเกส อันนี้ก็จะมีเป็นที่ฝักบัวเนาะแล้วก็ตรง่นี้กว้างขวางดี
ใช ใช่มีอ่างอาบน้ำเอ้ยไม่ใช่อ่างล้างหน้า
ไม่อ่างอาบน้ำค่ะอาบอ่างล้างหน้าค่ะมีสองอันนะคะ
อ่างล้างหน้า แล้วก็มี
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรคะเอาเอาเอาไม่ได้ค่ะเอาทำไงแล้ว
อ้าว
มาม่าปล่อยให้นอนตรงนั้นแหละ
ใช่แล้ว
ทำไงอ่ะเอาเอาเอายังไงครับออกได้ยังคะเย้ออกได้แล้วค่ะ
ยายชมยายชม
นึก นึกว่าจะอยู่ในนั้นละอ่ะแล้วก็มีอะไรคะ
อ่าแล้วก็มีนี่เครื่อง
เอ่อ amenity นะคะมี
ของใช้ สบู
ไป
สบู
่แชม
จะปวด
่
พูครีมนวด
แชมพู มียันหวีเลยอ่ะมีทุกอย่างค่ะ
ใช่ มีหมวกคลุมผมด้วย
เร็วๆปวดฉี่
เอาโอเคค่ะอ่าปล่อยปล่อยเก
ตัวด้วยนี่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 มีกระจกแต่งหน้าด้วยนะมันจะแบบหน้าใหญ่ขึ้น
อ่า
ออกไปเร็วๆปวด
อ๋อ
เห็นหน้าไหม
ฉี่
คือจะจะได้เห็นแบบว่ารู้
เป็นแว่นขยายไง
อ๋อโอเคไว้ทำอะไรอ่ะ
กระจกขยายโอ้ยแต่งหน้าเห็นหน้าชัดๆงี้ไง
อ๋อไว้แต่งหน้าอ๋อ
หลับหมดแล้ว
โอเค
คือเดินเยอะมากอะเดินประมาณห้าชั่วโมงได้มั้ง
เออปาก อ่าแป๊บหนึ่ง
เดิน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 
เดี๋ยวคืนนี้ค่อยไปซ่าต่อชาร์จแบตก่อน
ใช่เดี๋ยวคืนนี้กินข้าวแล้วก็ไปดูไฟกัน
โอเค
เนาะ อ่าหลังจากกล่อมเด็กๆนอนแล้วเรียบร้อยนะคะหมดสติสลบเหมือดกันไปเลยเดี๋ยวแม่แอนจะพามาที่คลับเล้าที่ชั้นสามสิบแปดต้องบอกก่อนว่าตรงนี้เป็นห้องบริการพวกแบบว่าค็อกเทลเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นเขาไม่ให้เด็กเข้า
อืม อ่า อ๋ออ๋อ
แล้วจะบอกว่ามันอยู่ชั้นสามสิบแปดใช่ไหมอยากให้ป๊าป๊าดูวิวตรงนู้นดูสิตึกสูงเพียบเลย้
โอ้ โอ
ตึกไปที่นู่นนะนู้นนะตึกสวยมากเลยนั่นด้านนู้นอ่ะ
เออเนี่ยดูสิ ไหนไหนไหน อ๋อ
ไปส่อง
โอเค
เป็นตึกแบบว่าพวกสำนักงานเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเขามีอะไรให้เรากินบ้างเนาะ
อืมโอเคค่ะโอ้ยมีต้นคริสต์มาสด้วยค่ะ
นี่มีแบบว่าคอมพิวเตอร์เครื่องแฟกซ์เครื่องปริ้นด้วยนะ
มี อืมใครจะทำงานตรงนี้ได้เลยนะ
ใช่นี่ขึ้นไปข้างบนอีกเหรอ
ใช่
ต้องเดินขึ้นมาที่ชั้นสามสิบเก้าอีกทีหนึ่งนะคะ
โอเคค่ะโอ้นี่ตรงนี้ที่นั่งสบายมากเลยนะ
ขึ้นมาก็จะเจอแบบว่า ใช่เก้าอี้เป็นที่นั่งแบบ
เออนี่ไงวิวสวยมาก
อย่างดีอุ้ยตรงนี้เป็นสวนสาธารณะใหญ่มากเลย
อื สวยมากเห็นมุมของ
แล้วดูตึกแบบลิบ
ของสิงคโปร์ได้คือนี่รอบเลยมั้งน่าจะเป็นรอบเลย
ๆใช่ใช่ใช่คือเหมือนเป็นจุดชมวิวเลยอ่ะ
อ่ะ อ่าตรงนี้ก็จะมีเก้าอี้
มีหมากรุกให้เล่นด้วยนะ
เก๋ๆสวยเลยแหละ
หอบเลยอ่ะ <laughs> เดินขึ้นบันไดมาหนึ่งชั้นหอบเลย
อ่ะแล้วเขาให้ตักอะไรกินตรงไหนล่ะคะ
เดินวนดูสักรอบแล้วกันค่ะไม่รู้เหมือนกันมานี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอเคค่ะ อ๋อนี่ค่ะโอ้นี่โอ้โหนี่เป็นลายบุฟเฟ่เลยป่ะคะเนี่ย
คือต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าโรงแรมดีๆเขาก็จะแบบว่าเป็นแบบ
โอ้โห
เป็นช่วง
นี่
pre dinner happy hour อะไรประมาณนี้
โอ้ นี่มีเนื้ออะไรอย่างนี้เลยนะคะ
อันนี้เกี๊ยวซ่าโอ้ยน่ากินด้วย
เกี๊ยวซ่าเลยนะคะโอ้โห
อันนี้อะไรเนี่ยเนื้อพันอะไรสักอย่าง
จัดหนักนะ <laughs> อ่า
นี่อุ้ยกุ้งปอเปี๊ยะกุ้งน่ากินมากเลย
โอ้โหเปียกุ้งด้วยนะคะเออทั้งหมดนี้เรากินฟรีหมดเลยเหรอคะเนี่ย
คือจริงๆเรียกได้ว่ากินเป็นมื้อเย็นก็ได้เลยนะเนี่ยจะบอก
ฮะ <laughs> เป็นลายบุฟเฟ่ดีๆ
ดูเขาเสิร์ฟมาค่ะ
นี่เป็นซูชิหรือเปล่า โอ้โหนี่มีแบบพวกอะไรมากี่ต่างๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
อันนี้อะไรอุ้ยกุ้งป๊าป๊า
กุ้งโดดบัลเลอร์เลยชิลลี่พรค่ะอันนี้เป็นกุ้งพริก
กุ้งกุ้งซอสพริกนะคะ
อืม
กินเอาอิ่มเลยดีกว่า
ดีไหม <laughs> อ่ะตรงนี้มีอะไรอีก Good evening <laughs> วันนี้มีอะไรคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแบบว่า
ฮะ
appetizer เรียกน้ำย่อยค่ะก็จะเป็นพวก cold cut ต่างๆเป็นเนื้อเป็นแฮมเป็นซาลามี่อะไรอย่างนี้
อ๋อนี่น้ำย่อยนะ อ๋อ โอเคค่ะนี่มีชีสให้กินด้วย
ใช่เขาจะกินกับชีสกับแครกเกอร์กันแล้วก็มีขนมปัง
เออโอ้โห
แล้วก็ที่สำคัญมีของหวานด้วยหูน่ากินทุกอย่างเลย
อ่าผลไม้ด้วยนะคะ
มาม่าน้องอ้วนตายแน่ๆเล
<laughs> แล้วเครื่องดื่มมีอะไรคะสั่งเอาเหรอ
ย เครื่องดื่มน่าจะสั่งเอาจากเมนูค่ะ
โอเค โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราไปหาโต๊ะนั่งดีกว่าเนาะ
ได้ได้
เชียร์ค่ะ
อืมดีงามนะคะ
ใช่ของกินน่าทานมากเลยขออนุญาตหม่ำๆก่อนนะ
หม่ำๆเลยค่ะ
นี่จะบอกว่าให้ดูกุ้ง เกี๊ยวซ่านี่ไซส์ปกตินะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่ากุ้งเนี่ย
ตัวใหญ่มากเลยนะคะ
ใหญ่กว่าเกี๊ยวซ่าอีกค่ะ
เขามี sparkling wine กินด้วยเหรอคะ
ใช่เป็นสั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้หมดเลย
โอ้ได้หมดเลยเหรอคะโอเค่ค่ะวิวเป็นไงครับวิว
ใช วิวร้อยล้านเลยค่ะ <laughs> คือวิวดีมากเพราะว่าตึกเนี้ยเหมือนจะเป็นตึกที่สูงที่สุดในแถบนี้เลยนะ
<laughs> ดีจังเลยเนาะ อ่าไม่รู้เหมือนกัน
เท่าคือคือที่เห็นเพราะเมื่อกี้เดินวนรอบหนึ่งแล้วอ่ะ
อ๋อ
ไม่มีตึกไหนที่แบบว่ามาบดบังเลยทำเลยทำให้แบบวิวดีมากๆใช
อ่า มากเลยเนาะอืม่ เออสวยจังเลยอ่ะขอชิลก่อนนะคะ
สวย ใช่ อ่าเช้าแล้ว เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันนะคะ
อืม ทานอาหารเช้ากันเหรอคะโอ้โหทานที่ไหนคะชั้นอะไรคะ
ชั้นห้า
หน้าเหรอคะโอเคค่ะ ห้องอาหารชื่ออะไรคะ
ห้องอาหารชื่อทีอะไรนะ อะไร
Triple Tree
Triple T ใช่ค่ะ
อ่าโอเค ช่วงที่เรามาเนี่ยนะเขาเป็นเทศกาล ต้นคริสต์มาสด้วยนะคะ
มาก
มีต้นคริสต์มาสด้วย
ของขวัญหนูอยากได้
โอ้ยมีของขวัญเต็มเลยนะคะ
นี่ของขวัญตรงนี้เขาคืออะไรรู้ป่ะเขาอ่ะจะเหมือนเอาชื่อเด็กแบบด้อยโอกาสที่แบบว่า
คืออะไรคะ
ไม่รู้ว่ายากจนหรืออะไรยังไงนะเขาก็จะเอามาติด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 อย่างนี้
อ๋อ อ๋อ
แล้วเขาก็จะแบบว่าให้แขกเนี่ย ถ้าใครมีกำลังทรัพย์เนี่ยก็เหมือนให้บริจาคของขวัญโดยการเนี่ยเด็ดดาวเขาจะมีบอกว่าเป็นเด็กผู้ชายอายุเท่าไหร่อะไรแบบเราก็สามารถซื้อของขวัญให้เหมาะกับอายุและเพศของน้องๆได้
อ๋อ เรามาตั้งให้เลยเหรอคะ
เพื่อเป็นการส่งต่อความสุขให้น้อง้ๆที่ยากจนน้องๆที่ด้อยโอกาส
โอ ส่งต่อความสุขเลยค่ะ โอเคค่ะ อ่ะ ไปต่อไปต่ออ่ะ
ค่ะ
ไปทานอาหารเช้ากันดีกว่า
โอ้ยอยากได้บ้างอ่ะ
<laughs>
เฮ้ย
ไปเราไปทานอาหารกัน
ไม่ว่าฟ้าบ้านนี้กินได้ไหม
บ้านนี้กินได้ไหมคะ
บ้านนี้เอาที่ตอน
มันคืออะไรเนี่ย บ้านหลังนี้เนี่ย
คุกกี้แขนขาด
ฮะโอ้ จริงด้วย คุกกี้เหรอลูกหืม โอ
เฮ้ยน่ากิน้
บ้านหลังนี้มันฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวจริง
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายอาหารกันดีกว่าเนาะ
ๆ โอเคค่ะ
ว่ามีอะไรอีกบ้าง
อาหารเช้ามีอะไรทานบ้างนะคะ
ใช่
กินไอติม
อะไรแบบใช่
ไอติมไอติมแต่เช้าเลยเหรอลูก
นี่มีเครื่อง
เอากาแฟ
ชงกาแฟ
นะคะ
มีแบบไมโล
เอ่อน้ำผลไม้
มีช็อกโกแลตร้อน
อ่า ถัดมาก็จะเป็นคอนคอนเฟลกนะคะ
นมซีเรียลค่ะ
หนูขอกินซีเรียล
แล้วก็ขนมปัง
เอ่อขนมปัง โอ้โหขนมปังนี่น่ากิน
ขนมปัง น่ากินเนาะ
มีเยอะมาก
แฮร์รี่พอตเตอร์ด้ว่
ใช
ปังมีเยอะมาก
ยอ่ะ
อะไรนะ
แฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์เป็นไง
แฮร์รี่พอตเตอร์
อ่ะ
อ่าแล้วก็
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกแกงเนาะ
ใช่ อันนี้เป็นข้าวผัด
โอ
อันนี้อะไรนะ fish ball
้ fish ball
fish ball ลูกชิ้นเต้าหู้ปลาอะไรอย่างเงี้ยข้าวผัด
ลูกชิ้นข้าวผัดค่ะ
ตรงนี้เป็นอินเดียค่ะ
อ๋อมี Indian ใช่ไหมคะโอเค
เห็นหม้ออย่างนี้นี่รู้เลย อะไร คือเรียกว่า เรียกไม่ถูกนะ
อ๋อ มันก็มีพวกแป้งแหละ คนอินเดียกินแป้งกินแกงอะไรเงี้ย
แป้งแกง
เนาะ
เนี่ยนี่ค่ะโต๊ะ
อ๋อ แล้วเขาก็ทำทำสดๆเลยนะคะ
อ่า
ทำแพนเค้กค่ะ
อันนี้แพนเค้กกับวาฟเฟิลสดๆเลย
อ๋อ
น่ากินเนาะ
น่ากินน่ากิน อ่ะ ไปต่อค่ะ
ตรงนี้อะไรเนี่ย
อันนี้อะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่
โอ้ก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอ
นี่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 
อ๋อ คนสิงคโปร์ก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันนะ อันนี้คือ
อันนี้ coffee bun ค่ะ
อ๋อ
เหมือนมันมันโถกาแฟ
เป็น โอเค
หนูใส่
เอาพวกซาลาเปานะคะ
ซาลาเปา
อ่า
หนูได้แล้ว
โอเคค่ะ
อันนี้กุ้ยช่ายค่ะ
โอ้ยมีกุ้ยช่ายด้วยเหรอโอ้โหเก๋ไก๋ว่ะอ่า
แต่มันไส้อะไรไม่รู้แต่มันอันจิ๋วๆน่ารัก
อ่า อ๋อ ส่วนตรงนี้คืออะไรครับหมามา
อันนี้คือ egg station station ไข่ค่ะ ก็สามารถสั่งได้หมดเลยระหว่าง
อ๋อ egg station ไข่ไข่ดาวไข่เจียว
ไข่คน
ไข่คน
ออมเล็ต
ออมเล็ตได้หมด
ออมเล็ตอยู่
ไข่เจียวไม่ได้นะ
ไข่ต้มก็มีนะ ไข่ต้มค่ะ
ต้มก็มีเอ้ยเขามีเขียนมีให้เลือกด้วยนะว่าสุกแบบไหน
โอ้ โอ้นี่อะไร
อันนี้มันฝรั่งนี้
อืม
ไส้กรอกแฮมเบคอน
โอเคตักไปกินกันดีกว่านะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคค่ะค่ะ
ทานมื้อเช้ากันอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูสระว่ายน้ำกัน
อ๋อไปดูสระว่ายน้ำกันนะคะเด็กๆไปเลย
ใช่ จะมีใครอยากว่ายไหมนะ แต่
<laughs>
มาม่าอยากมาสิงคโปร์นะ เราต้องเที่ยวข้างนอกสิ
ต้องมันเดินเที่ยวเนาะเออไม่ไม่เป็นไรเราพาไปดูเฉยๆแล้วกันเนาะโอ
ใช่
เค
สระว่ายน้ำตามมาเลย
อยู่นี่เหรอคะสระว่ายน้ำ
ใช่แล้วค่ะ เป็นแบบว่า
อ๋อ โอ้เป็นไงคะ โอ
คนว่าย้
มีคนว่ายน้ำอยู่ด้วยเดินลูกเดิน
ใช่ใช่
แล้วชั้นสองนั่นอะไรอ่ะฮะ
ไม่รู้
มันมีอะไรขึ้นไปสำรวจไหม ที่จริงสระเขาก็ไม่ได้ใหญ่อะไรเนาะ
ก็ตามสไตล์แหละคือนึกออกปะ
ตามสไตล์เมืองเนาะ
ใช่
คนมาพักก็อาจจะไม่ค่อยได้ว่ายน้ำเท่าไหร่
คือคนคนมาพักย่านเนี้ยส่วนใหญ่คนมาเที่ยวต่างประเทศเขาไม่ค่อยเอาชุดว่ายน้ำมากันนะ
หรอทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาสนใจจะเที่ยวข้างนอกมันมีอะไรให้ดู
อืมนี่ไงสวยไหม สวยไหมอืมสระว่ายน้ำ ทำอะไรนะเกสเกส
เจ๊บอกว่าไม่อยากว่ายน้ำเพราะขี้เกียจสระผม
อ๋อ <laughs> ตกลงชั้นสองมันคือ
เอ่อตรงเนี้ยน่าจะเป็น rooftop bar
อ๋อ
เป็นบาร์เครื่องดื่มแต่อันว่าน่าจะขายตอนเย็นๆนะ
จะเรียกเรียกว่า rooftop ไม่ได้ rooftop คือแบบชั้นบนสุด อืมอันนี้อันนี้ก็เหมือนเป็นบาร์แหละเป็นบาร์นะคะ
ใช่ Open air outdoor
อ่ะ งั้นเดี๋ยว เดี๋ยววันนี้เราไปเดินเที่ยวกันดีกว่านะ
เราทำอะไรกันต่อ ใช่
ยังไม่ได้ไปร้านทอยอาร์อัเลยวันนี้จะไปไหมคะ
ใช่ ไปร้านทอยอาทอยอาร์ร้านใหญ่เนาะ
ไปนะคะ โอเค
ตาหยีเลยอะเนี่ย
อ่าอ่าวันนี้ bye bye เพื่อนๆก่อนนะ
เดี๋ยวเจอกันจ้า
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย